คำถามเดียวกันเรื่องเงินคำถามคือเรื่องเงินดิจิตอลนะครับ ว่ามี พี่น้องหลายพื้นที่ได้แสดงเจตจำนงว่าอยากได้มากนะครับ อันนี้ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าตลอด 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มีนักวิชาการหลายท่านไม่เห็นด้วย เรียกร้องให้ ยกเลิกโครงการนี้นะครับ ผมยืนยันนะครับ ตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทางรัฐบาลนี้บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด กับเรื่องโครงการเงินดิจิตอล ได้มีการรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำทั้งหลาย จากทุกๆหน่วยงาน รวมถึงทั้งแบงก์ชาติด้วยนะครับ เราน้อมรับน้อมไปพิจารณานะครับ เพื่อจะมีการปรับปรุงแต่งเติม ให้ ทุกอย่างดูดีขึ้น แต่ไม่มีการยกเลิกครับ ยืนยันนะครับว่า โครงการเงินดิจิตอล ไม่ใช่เป็นโครงการหาเสียง ไม่ใช่โครงการที่มา โปรยเงินเพื่อให้พี่น้องกลับมาเลือกตั้งใหม่เลือกให้เรากลับมาใหม่ไม่ใช่ เป็นโครงการที่เราตระหนักดีถึงความจำเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน ที่มีความต้องการการช่วยเหลือ อย่างเป็นรูปธรรม ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ในตลอดระยะเวลาที่เราเข้ามาบริหารงานเนี่ยประมาณ1เดือนเนี่ยไม่ถึง1เดือนเนี่ย เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่พี่น้องประชาชนทั้งหลายจะมีขวัญและกำลังใจในการไป ทำมาหากินประกอบอาชีพได้เนี่ย เรื่องลดค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเรามีการลดค่าไฟฟ้าแล้วเรามีการลดค่าพลังงานเชื้อเพลิงโดยน้ำมันดีเซลก็ต่ำกว่า30 บาทแล้ว นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการพักหนี้เกษตรกรแล้ว ยืนยันนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะการที่พี่น้องประชาชนมีรายจ่ายเยอะ มีภาระเยอะ ก็ไม่มีขวัญและกำลังใจไปทำมาหากิน การที่เราลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน ก็ทำให้พี่น้องกลับมา มีขวัญและกำลังใจในการทำมาหากิน ปัญหาที่เกิดขึ้นมาอีก ก็คือว่าพอมีขวัญกำลังใจแล้วเอาเงินทุนที่ไหน คนต่างจังหวัดไม่ได้มีเงินเยอะ เหมือนคนที่อยู่ฐานบนของสังคม ความเหลื่อมล้ำมีเยอะมากในสังคมไทย เขาไม่มีเงินครับ งบประมาณของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่ประมาณ 500,000 กว่าล้าน ไม่ใช่งบประมาณที่ทำทุกปีนะครับ ขอทำความเข้าใจว่าทำแค่หนเดียว ไม่ใช่ตั้งใจออกมาเพื่อที่จะซื้อเสียงทำออกมาเพื่อที่จะให้โดนใจพี่น้องประชาชนทำมาให้พี่น้องประชาชนมีเงินทุนในการไปประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรีครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมว่านักวิชาการได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ผมน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับ แต่ท่านก็เป็นแค่หนึ่งเสียงนะครับ พี่น้องประชาชนมีอีกหลายสิบล้านเสียงที่ต้องการเงินดิจิตอล เราน้อมรับครับ น้อมรับฟังครับ และจะไปปรับปรุงเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดตกอยู่กับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เสียภาษี หรือฝ่ายพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนอย่างมาก จากปัญหาเศรษฐกิจที่หมักหมมมานาน ตรงนี้ก็ขอให้มั่นใจครับ ว่ารัฐบาลนี้จะไม่ลุด้วยอำนาจ จะฟังความคิดเห็น แต่เหนือสิ่งอื่นใด ความลำบากของพี่น้องประชาชน การที่พี่น้องประชาชนขาดเงินทุนที่จะไปดำรงชีพ เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญที่สุดครับ เพราะฉะนั้นยืนยันครับ จะไม่มีการยกเลิกเงินดิจิตอลครับ